ไอ้ airdrop กำลังจะลงใหม่
มาครับไอ้หนุ่ม
เฮ้ย
สาว เดี๋ยวจะพาอ้อมเข้าวง ถ้าเข้าวงนะ
โอ้ย ชุบได้ชุบได้บ้องยิงบ้องยิง <laughs> M79 โดนล้มทั้งคู่ เอ้ยกล้อง airdrop ร่วงทับมัน <laughs> เอ้ยโคตรฮา ฟิวมาชุบบ้องหน่อยเอ้ยบอกได้ช็อตลง TikTok แล้ว <laughs> ตอนมันคลานอ่ะกล้อง airdrop ทับมัน เฮ้ยเฮ้ยตอนกล้อง airdrop กลิ้งอยู่อย่าเข้าไปนะตายนะกล้อง airdrop กลิ้งแบบนั้นอ่ะมันตายเลยนะ
พี่มันอยู่ข้างหน้า อ้าว
อย่านั่นไงบอกแล้ว บอกแล้ว
อ่า
บอกแล้ว <laughs> กล่องกลิ้งอยู่อย่าไปนี่
อ่า
อย่าไปรับอย่าไปขวาง
ขอมากนะ เรื่องนี้เราจะรู้กันแค่สามคนนะพี่บ้องเราอย่าไปบอกใครอีกนะ
เอ้ยอย่าไปเตะดิเดี๋ยว อย่าเตะอย่าเตะเดี๋ยวตายอีก
เรารู้กันแค่สามคนนะอย่าไปบอกใครนะ
รู้ทั้ง TikTok อ่ะ
อย่าบอกใครนะ
ไอผมอัดคลิป
จริงๆรู้ทั้ง TikTok อ่ะ
ผมมีคลิปอยู่พี่